สวัสดีค่ะพบกับรายการ Under ร้อยต่ำกว่าร้อย
สวัสดีค่ะ Under ร้อย ต่ำกว่าร้อย
สอยเลยป้า
สอยเลยป้า
ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ในช่องเฮียเจ๋ง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เผื่อพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และวันนี้ย้ำรายการอีกหนึ่งรอบ
อืม
รายการเรานะคะ ชื่อว่ารายการ
Under ร้อยต่ำกว่าร้อยสอยเลยป้า มันก็จะเกี่ยวกับสินค้าที่เราไปหามา ทั่วประเทศไทย แต่ว่าราคาต้องไม่เกินร้อยนะ
เพราะว่าตอนนี้เราเห็นร้านพวกนี้มันมีเยอะแล้วเราก็อ่ยากพิสูจน์คุณภาพการเผื่อว่ามันทดแทนกับอะไรบางอย่างที่เราเคยซื้อมาในราคาแพงๆได้ไง
ใช แต่เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันราคาแบบ ยี่สิบ บาท
เออ
หกสิบ บาท แปดสิบ
เออ
บาท อย่างเงี้ย มันจะใช้ได้จริงไม่จริง
ก็น่านะสิยุคนี้มันยุคประหยัดนะคะ
ตอนนี้
อืม
กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะ
ที่มันน่าจะอยู่กับเราต่อไปตลอดชีวิตแล้วล่ะ
พี่แอร์ พี่จะรีวิววัคซีนเหรอคะ
อะไรหรอ ใจเย็นๆสิคะนี่เพิ่งไปฉีดมานะคะ
เอาละคะ
ไม่ใช่ ยังเขียวอยู่เลยค่ะ
โอ้โห โดนเข็มแรกแล้วกันแล้วนะคะ อ๋อ ไม่ใช่รีวิววัคซีน
ไม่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 
อ๋อ เห็นพูดถึงโควิดตกใจนึกว่าแม่จะรีวิววัคซีน
เอ อ เดี๋ยวนี้เราออกจากบ้านต้องเตรียมอะไรบ้าง
เออ เงิน เงิน
เงิน ถูกต้อง
อ่าใช่ปะ
เจลแอลกอฮอล์ฉีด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 
อ๋อ new normal new normal
เอ อ new normal
อ๋อ
หน้ากากอนามัยต้องมี
คือหน้ากากอนามัยเนี่ยนะจ๋าไม่ได้มีอันเดียวนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยออกจากบ้านใส่อันเดียวนะแต่จะพกไปหลายๆอันด้วย
เออ
เพราะว่าแบบกันมันเป็นสิวไง
เออ
หมายถึงว่าถ้ามันสกปรกบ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 กเข้าไปใช่ป่ะมันก็จะเลอะเทอะสกปรกบนหน้าเรา
ฟ้องคุณผู้ชมปะเนี่ย
ไม่ใช่เราก็กลัวไงเราก็ต้องแบบว่าเผื่อแบบเออกินข้าวเสร็จอ่ะเปลี่ยนอันนึงอ่ะเมาส์มอยไปอ่ะเปลี่ยนอีกอันนึงอย่างงี้ไงเพื่อความสบายใจ
อ่า เอากลัวเป็นสิว ผิวดีไง beauty guru
เอ อกลัวเป็นสิวนะแต่ว่าไม่ได้กลัวเชื้อโรคอะไรเนี่ย
รีวิวหน้ากากอนามัยกันดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีของจริงของปลอมเยอะ อ่ะ ก็ซื้อมาสองแบบ
ค่ะศักดิ์สิทธิ์ของเรา
สองแบบสองแบบ
ค่ะ
จริงๆหน้ากากอนามัยมันก็จะมีหลายสีที่ซื้อมา ยี่สิบห้า บาท
อ่ะตรงสเปคอยู่
สิบชิ้นก็สองบาทห้าสิบสตางค์แต่ไปเจอมาอีกร้านหนึ่งอันนี้ก็คือเห็นอุ้ยสีขาวชอบ
ต่อชิ้นสองบาทห้าสิบ ค่ะ
อันนี้ส่วนตัวนะแปดชิ้น
อาหารสิคุณ
สิบบาท
เฮ้ยเฮ้ย ก็ตกบาทนิดๆนี่
สิบบาท ช่วงนู้นโควิดแรกๆอ่ะเราซื้อกล่องละเจ็ดร้อย
ค่ะ ค่ะ
แปดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย
ซื้อที่ซื้อสองสามกล่องด้วยก็กลัวมันไม่มีไงตอนนั้นตัดกลับมาตอนนี้บาทเดียวจะบาทกว่าๆด้วยจ้ะ
ซื้อ สุดยอด โอเค ก็แบบว่ามีทั้งปลอมทั้งไม่ปลอมเราก็ไม่รู้
ใช่อย่าใช้คำว่าปลอมเพราะว่าเขาอะก็มียี่ห้อมันก็อาจจะเป็นของเทียบหรือเปล่าของเทียบ
ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไร งาน mirror
งาน mirror เออ
งาน mirror สูตรนี้ก่อน
แต่คือโดยส่วนตัวแต่จะชอบที่มันเขียนว่าแบบหน้ากากทางการแพทย์
อันนี้เขาเขียนนะ
คือถ้ามันเป็นสีฟ้าแล้วเขียนว่าทางการแพทย์ก็คือได้แต่อันเนี้ยก็จะเขียนไว้เลยว่า this product is non medical device ก็คือไม่ใช่ทางการแพทย์ หยิบมาหมดเลยจ้ะ
อืม
หนึ่งอันดับแรกต้องนับก่อนสอง
สอง ซองไปซิปล็อกค่ะ
สามสี่ ห้า หก แปด อ่ะอีบ้านับได้เก้า
นี่ เห็นแล้วแหละ
เอาเหรอ
ว่ากำลังแบบ
อ๋อโอเค
มีสมาธิอยู่กับตรงนี้สิบ
จริงจังว่าอ๋อของคุณนะอาสิบก็ซิปล็อกดูดีเลยนะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าอ่าไหนใส่คือสมมติว่าถ้าเราจะใช้ทีละแผ่นนี้ไงอะ
อ่ะ อืมอืม
คุณเจอันหนึ่งแผ่น
อ่ะ
นี่ไงมันก็จะแบบปลอดภัยเพราะว่าเราก็จะกลับไปใส่ซิปล็อกเหมือนเดิมเอาไว้ในรถอ่ะเรียบร้อยไว้ในรถเหมือนเดิม
อืม อ่ะพิสูจน์กลิ่นก่อนจ้าจ๋า กลิ่นไม่แรงมากนะ
อืมไม่นะ
อืม
อ่ะแล้วก็บีบจมูกเฮ้ยเขาก็เหล็กเหลือกโครงเขาก็ได้อยู่นะ
ได้ป่ะ เรามาแกะยี่ห้อหนึ่ง
ค่ะ แกะได้เลยไหมไหนแกะได้เลยไหมไม่ได้หรอ
อันนี้ต้องใช้กรรไกรตัดค่ะ ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยโง่อุ้ยโง่
แต่อันเนี้ยอย่างซองเนี้ยมันดูรู้เลยไงว่ามันแบบ
ว่า
non medical อยู่แล้วถ้าเปรียบเทียบกับอันเมื่อกี้อันเนี้ยยังดูมีลุ้นถูกป่ะมันยังดูเหมือนแบบที่ขายร้านยาหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าพูด
อืมอืม
ตามตรงแล้ว
แต่อันนี้จ้ะมีบอกว่า
เออ
T Layer Filter
อ่ะ
Block นะจ๊ะ
สิบบาทนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวเรามาเทียบกันเป็นไงกลิ่นอ่ะกลิ่นกลิ่นเฮ้ยอันนี้ไม่มีกลิ่น
อ่ะไหน ไหนลองเลย ไม่รู้ไม่มีกลิ่นเลยเฮ้ยแต่รู้สึกว่าอันเนี้ยกระชับกว่าอันเมื่อกี้ดีกับผู้หญิงปะถ้าผู้ชายอาจจะตึงๆนิดนึงอะไรเงี้ยโอเค
อันนี้ดี อ๋อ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  อ่ะ
ไม่ความรู้สึกแบบแต่กระชับกว่าอันนี้
โอเค
จมูกโครงอะไรโอเคหมดเลยโอ้โอ้เออแต่เลอะอะถ้าอันนี้คุยเลยก็เลอะเลยอันนี้เมื่อกี้น้อยกว่า
แต่เวลาจับแล้วรู้เลยว่ามันบางไม่เหมือนซี
เนาะอืม
พี อืม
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 อืม ชอบอะชอบการแบบ
ไม่เราใช้ของ ซี พี ไงมันหนากว่าเยอะ
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะสีฟ้าก่อน
เอาเอานิ้วไว้นะแม่
เออโอเค
ไม่รู้จะ
อันนั้นเขาไม่ได้เคลมว่าสามชั้นนะแต่อันเนี้ยอันเนี้ยเขาเคลมว่าสามชั้น
แต่มันสามชั้นนะสาม layer เหมือนกันอันนี้สีฟ้านะคะ
อ่ะได้ละ
สามเหมือนกันใช่ไหม
สอง สามมันก็สามชั้นเหมือนกันเพียงแค่ว่า
อืม
มันบางหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ละชั้นมันความหนาความบางแล้วก็กรองฝุ่นได้เยอะหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ คือจริงๆเรื่องอย่างเงี้ยมันก็เป็นความสบายใจอะเนาะ
ของจ๋าบางกว่านะเขาเรียกว่าอะไรความเป็นตะข่ายตะข่ายอ่ะมันมันมันห่างอ่ะ
เออเยื่อใยอะไรอย่างนี้ของมันอะเนาะ
เออเออเยื่อใยเออเยื่อใยมันมีความแบบเออ
ไรเยื่อใยมากอย่างงี้
แต่อันเนี้ยมันแบบว่าเยื่อใยมันติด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 กันหน่อยอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่อันนี้ถูกกว่านะ
เออ เออ วัดกันโดยสายตาก่อนเฮ้ยแต่มันก็ไม่ขี้เหร่นะ
ต่อไปทำอะไรต่อฉีดน้ำ
อ่ะอันนี้สีขาวนะคะอันนี้สีฟ้านะคะ
คือเราจะฉีดยังไงดี
สีขาวอ้าวหยิบออกมาเจอเฉยจ้า
เออ
เจอ certificate
พอดูนะสองฝั่งมันต่างกันเนอะ
ค่ะใช่เออเห็นเลยเนาะ
อันนี้มันจะดูแบบ
เงาเงา
เงาเงา
เหมือนเคลือบไว้
อีกด้านหนึ่งจะดูแบบด้านกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราควรใส่ด้านไหนไว้ข้างใน
ต้องเอาด้านใหญ่ๆที่เป็น matte matte อะไว้ข้างในแล้วก็เคลือบเงาเงาไว้ข้างนอก
โอเคงั้นอันนี้ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมา
อ่ะอันนี้นะคะพิสูจน์การก็คืออันนี้เป็นน้ำเปล่าสมมุติว่าเราเป็นการฮัดเชยหรือละอองอะไรกระเด็นไปมาอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่เราต้องฉีดจากด้านนอกดิเพราะเวลาคนฮัดชิวอ่ะ มันคือฮัดชิวใส่เรา ถูกป่ะต้องการจากข้างนอกเข้ามาถูกไหม
อ่ะโอเคงั้นพลิก ได้
เออโอเค
โอเค
อ่ะ
อ่ะกดลึบ
อ๋ออ๋อนี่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  นี่ item แพงมาก item นี้ซึ่งทิชชู่เนี่ยนะคะเป็นรุ่นที่โมยมาที่บอกนะคือมันเป็นรุ่นพิเศษก็คือบางมากจ้า
อืม
คือบางแบบโคตรบางอะลองไว้งี้นะคะเราพิสูจน์ไปพร้อมกันฉีดสิบครั้งหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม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 
สิบเปียกสุดคือพี่แอนนะคะตอนนี้
สิบ <laughs> ชุ่มเลยจ้ะ
ชุ่มเลยอ่ะดูที่ทิชชู่ก่อนก็ไม่เลยนะ
ฉ่ำเลยจ้ะ ไม่นะ
ใช่ไหมพี่แอนดูสิ
อุ้ยแห้งสนิท
Oh my god!
แห้ง
แห้งใช่ไหมคือจับจากข้างนอกเอ้ย
แห้ง ใช้ได้บาทห้าสิบ
ก็คือไม่ถึงเราอ่ะไม่ถึง
อืม
ถือว่ากันได้อันนี้เป็นการแบบทดสอบในเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
สีฟ้าไหมสีฟ้า
สีฟ้าด้วยมา
อ่ะอันนี้อันนี้หยิบเตรียมไว้แล้วอ่ะสีฟ้าอันใหม่นะจ๊ะอ่ะหนึ่งสองสาม
สองสามสิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะชมจ้ะ เหมือนกัน
อืม
กันในออกนอกกันนอกออกใน
กันได้
Nice.
ต่อไปไฟ
เออนี่ฉันไม่มั่นใจเลยค่ะจะให้ใครถือดีคะคือเราจะพิสูจน์ว่าแบบเดี๋ยวเราจะจุดไฟแล้วก็เป่ามาถ้าอันเนี้ยดับก็แสดงว่ามันลมอะไรอย่างเงี้ยละอองละอองมันก็จะผ่านมาได้ไง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยคุณคุณเป็นใครเนี่ยคุณเป่าทะลุ
ต้องแมสก่อนนะ
โอ้โหทะลุ face shield ว่ะ คิดดูละกันเอาออกสิจ้าเจแอน
เดี๋ยว อืม
อ่ะหนึ่งสองสาม อีกที อีกทีนึง
ดับไหมสรุป
พอแล้วฉันไม่ติดโรคแล้วหรอมั้งเนี่ยเป่าขนาดเนี้ย เนี่ยเต็มมือไปหมดแล้วเนี่ยขอแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
หน่อย ฉีดหน่อยฉีดหน่อย
แอลกอฮอล์ต้องเข้าแล้วล่ะค่ะขนาดเนี้ย
เดี๋ยวสรุปสรุปมันดับไหม
ก็คือไม่ดับไงก็คือไม่แสดงว่าก็คือกันลมกันละอองกันได้ในระดับที่เราเนี่ยทดสอบแบบนี้อ้าวปลาสีขาวอ่ะสีขาวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่จุดไฟ
ไม่ดับใช่ไหมโอเค โอเค ผ่านอืม เออ
อ่ะ อยู่นะ
ได้
อยู่แต่แต่ไฟแช็กนี่เวลาเป่ามันหายไปใช่ปะ
สิ
อ๋อโอเคแล้วไป
เออ
ไฟแช็กก็คือแกล้งฉันหรือเปล่า
เออ
ก็ไหนสรุปสิ
สีฟ้ายี่สิบห้าบาทสิบชิ้น
อืม
ชิ้นละสองบาทห้าสิบก็ใช้งานได้รู้สึกว่าได้
ก็ในระดับเดียวกันเมื่อกี้พี่แอนลองในเรื่องของไอ้พวกแบบว่าวิธีการเมื่อกี้แล้วแล้วจ๋าก็ลองใส่แล้วจ๋ารู้สึกว่าอันเนี้ยก็คือเป็นไซส์ปกติมาตรฐานโครงจมูกหรือว่าตัวสายคล้องหูใช่ไหมคะงุ้มเข้าไปอะไรคือได้หมดก็คือปกติเหมือนที่เราใช้ทั่วไปเลย
อืม ค่ะ อืม อืม สีขาวเนี่ยบาทยี่สิบห้าสตางค์
เนี่ยอันนี้สีขาวเป็นแบบนี้
ก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกันนะ
เพราะเนี่ยมันก็จะดูเคลือบเยอะกว่าสีฟ้าเมื่อกี้นิดนึงแต่อันเนี้ยเมื่อกี้จ๋าแอบสังเกตเห็นคืออะไรรู้ปะคือที่จ๋าบอกว่าสีขาวอ่ะมันจ๋าใส่แล้วเมื่อกี้มันรู้สึกกระชับแล้วก็แบบบีบแน่นกว่านิดนึงซึ่งมันดีกับผู้หญิงมันจะได้แนบหน้าเราเยอะที่สุดถูกไหมคะแต่ว่าก็จะมีความตึงกว่าอันสีฟ้าเมื่อกี้เพราะว่า
อืมอืมอืม อะไร อืม อืมอืมอืม อือหือ
เนี่ยพอเมื่อกี้วัดดู
ยังไง
จริง คือมันนิดเดียวเท่านั้นนะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าแต่รู้สึกจริงเห็นปะว่าสีขาวมันเล็กกว่ากระชับกว่าคือมันนิดเดียวอะคือแบบหมายถึงว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้สึกแต่เพลินพอเราเป็นผู้หญิงไงไซส์หน้าเรามันไม่ได้ใหญ่เท่าผู้ชายไงกันได้เหมือนกันในระดับที่เราทดลองกันแบบนี้นะพื้นๆธรรมดานะคะ
อืม อ่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าทางแบบ medical จริงๆเราก็เออไม่ว่ากัน ไปเลือกซื้อเลือกหาเอาจริงๆแต่ว่ามันเหมาะกับการที่มันต้องแนบหน้าที่สุดเพื่อป้องกันเชื้อโรคให้มันแนบสุดเนียนสุด แต่ความสบายก็มีส่วนในการตัดสินใจนะเนาะ
เดี๋ยวนี้มันก็มีหลายแบบหลายรุ่นเพียงแต่วันนี้เราก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูอ่ะเนาะ
เป็นทางเลือก
ก็ป้องกันได้แต่ถ้าจะให้ดีนะใส่สักสองชั้นก็ได้เพิ่มความเซฟ
ก็หายใจเข้าอย่างเดียว เพราะว่ามันหายใจไม่ออกอยู่แล้ว
<laughs> ตายไปเลย
ทุกวันนี้ ใช
อ่ะ
่
โอเคสรุปแล้วสอยไหมจ๊ะ
ค่ะ คือเรื่องอย่างเงี้ยมันมันก็พูดยากตรงที่ถ้าสมมติแต่ยังมีทางเลือก
อืม
ที่เป็น medical mask อยู่
อ่ะ
แล้วแบบห้าสิบแผ่นที่เขาขายเป็นกล่องอะแล้วมันร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็สองบาทอะ
อืม
ถ้าเฉลี่ยมามันก็ไม่ได้ต่างกันอันนี้ปะเรื่องเชื้อโรคมันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็น
อืม
มันต้องอาศัยความแบบเชื่อความสบายใจอะไรบางอย่าง
อืม
ถ้ายังมีทางเลือกแบบ medical mask แล้วในราคาย่อมเยาอย่างนี้อยู่
อืม
ก็อันนี้อาจจะแบบไม่ไม่ไม่สนไม่สอยอ่ะเออส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัว
ไม่สอยไม่สอยใช่ไหม อย่างพี่แอนก็
อืม
มันมีหลายหลายรุ่นให้เลือกอะเดี๋ยวนี้เราก็ชอบใส่แบบที่มันเขามีพื้นที่
อืม สามดีบ้างที่เขาเรียก
เออเออเออมันจะได้แบบว่าพูดได้สะดวก
ที่มันเป็นแบบเหมือนสามเหลี่ยมนิดนึงอะเออ
ถูกต้องแล้วตรงนี้มันแนบติดไปเลยแต่อันนั้นมันก็แพงไงคุณผู้ชมเพื่อนๆสามสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบก็มี
ค่ะ อืมอืมอันนั้นชิ้นหลายบาทเลยสามสิบห้าสิบอะไรเงี้ยเนาะ อืม ก็ลองหาเลือกดูเพราะว่ามันต้องเอาที่สำคัญคือปลอดภัยแล้วก็หายใจออก
อืม ค่ะ
เพราะเราต้องใช้ชีวิตแบบประจำวันไปเรื่อย
อืม เจ้สอย
ๆ อ่ะเจ๊สอยใช่ไหม
ใส่สามชั้นไปเลยจ้าชั้นไง
เอาความสบายใจก็ว่ากันไปไม่ว่ากันยุคนี้สมัยนี้ทำอะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะทิ้งท้ายไว้ด้วยพบกับเราได้ทุกวันจันทร์พูดได้ไหม
อ๋อ อืม อืม หายใจไม่ออก
<laughs> พบกับเราได้นะคะทุกวันจันทร์นะคะ
<laughs> ค่ะ
ในรายการ Under ร้อยต่ำกว่าร้อยสอยเลยปะในช่องเฮียเจ๋ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามกันด้วยที่ช่องเฮียเจ๋งนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
กับรายการ Under ร้อยต่ำกว่าร้อยใส่เลยเปล่า
Under ร้อยต่ำกว่าร้อย